สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมาไหนเล่า รายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับโลกของน้องหมาแบบเข้าใจง่ายและน่ารักทุกตอนนะคะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับผม วันนี้เรามาคุยกันเรื่องสำคัญมากๆสำหรับคนเลี้ยงสุนัขทุกคนเลยครับ
ใช่ค่ะ เรื่องสิ่งที่สุนัขไม่ควรกิน คือบางอย่างที่เรากินได้เนี่ย พอน้องหมากินเข้าไป อาจจะป่วยหนักหรือเอ่ออันตรายถึงชีวิตได้เลย
ถูกต้องครับ ใครรักน้องหมานี่ห้ามพลาดเลยนะครับ เรื่องนี้
วันนี้เราก็เลยจะมาเจาะลึกข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเลยค่ะ ทั้งบทความจากโรงพยาบาลสัตว์ จากผู้เชี่ยวชาญ มาดูกันว่ามีอะไรใกล้ตัวเราบ้าง ที่เป็นอันตรายกับน้องหมาแบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึง
ครับผม
เริ่มกันที่ตัวท็อปฮิตตลอดกาลก่อนเลยนะคะ ช็อกโกแลต อันนี้เหมือนจะรู้กันเยอะ แต่ทำไมมันถึงห้ามเด็ดขาดขนาดนั้นคะ
อ๋อครับ คือในช็อกโกแลตเนี่ยมันมีสารอยู่ สอง ตัวหลักๆ เลย คือทีโอโบรมีนกับคาเฟอีน
ค่ะ
สองตัวนี้มันส่งผลโดยตรงกับหัวใจแล้วก็ระบบประสาทของน้องหมาเลยครับทำให้หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ กล้ามเนื้อสั่น
โห
ใช่ครับ อาจจะมีอาเจียน ท้องเสีย หรือถ้ารุนแรงมากๆ เนี่ย อาจจะชักแล้วก็เสียชีวิตได้เลย
น่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ที่สำคัญคือยิ่งเป็นดาร์กช็อกโกแลตหรือพวกช็อกโกแลตทำขนมนะครับ สารพิษมันจะยิ่งเข้มข้นกว่าช็อกโกแลตนมเยอะเลย อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วมีอีกกลุ่มที่เห็นข้อมูลบ่อยๆ ว่าอันตรายไม่แพ้กัน แต่บางทีคนอาจจะเผลอให้ไปคือองุ่นกับลูกเกดค่ะ เห็นว่าแค่ไม่กี่เม็ดก็เป็นเรื่องได้เลยเหรอคะ
ใช่เลยครับ อันนี้ก็น่ากลัวมากๆ เพราะบางทีเรายังไม่รู้กลไกแน่ชัดด้วยซ้ำ แต่ที่แน่ ๆ คือมันเชื่อมโยงกับภาวะไตวายเฉียบพลันในสุนัขได้
ไตวายเลยเหรอคะ
ครับผม กินไปอาจจะแค่ไม่กี่เม็ดเอง ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงน้องหมาอาจจะเริ่มซึม อาเจียน ไม่อยากอาหาร เป็นสัญญาณอันตรายแล้ว
แล้วก็ยังมีหัวหอมกับกระเทียมอีกใช่ไหมคะ อันนี้ทั้งแบบสดแบบผงเลย
ถูกต้องครับ ไม่ว่าจะสดหรือเป็นผงปรุงรสที่อยู่ในอาหารคนเนี่ย ก็ส่งผลเสียเหมือนกัน มันจะไปทำลายเซลล์เม็ดเลือดแดงทำให้เกิดภาวะโลหิตจางได้ สังเกตอาการก็อาจจะมีอาเจียน อ่อนแรง หายใจลำบากครับ
อืม แล้วพวกอาหารสุขภาพของคนล่ะคะ อย่างพวกสารให้ความหวานแทนน้ำตาลที่เดี๋ยวนี้ฮิตๆกัน มีอะไรต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะ
โอ้ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยครับ มีสารตัวหนึ่งที่ต้องจำให้แม่นเลยคือไซลิทอล
ไซลิทอล
ครับผม มันอยู่ในพวกหมากฝรั่ง ลูกอม ขนมเบเกอรี่ หรือแม้แต่ยาสีฟันบางยี่ห้อ คือมันเป็นพิษรุนแรงกับน้องหมามาก ๆ เลยครับ
รุนแรงขนาดไหนคะ
มันไปกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งอินซูลินออกมาเยอะผิดปกติครับ ทำให้น้ำตาลในเลือดตกฮวบหรืออย่างรวดเร็ว
โห
ครับ อาจจะทำให้น้องหมาซึม อาเจียน ชัก ตับวาย แล้วก็เสียชีวิตได้เลย อันตรายจริง ๆ ครับ ต้องคอยเช็คฉลากดีๆ เลยว่ามีไซลิทอลผสมอยู่หรือเปล่า เก็บให้พ้นมือน้องหมาเลยครับ
น่ากลัวกว่าที่คิดเยอะเลยค่ะ แล้วเรื่องคลาสสิกอย่างการให้กระดูกล่ะคะ โดยเฉพาะกระดูกไก่ที่สุกแล้ว อันนี้ยังยืนยันคำเดิมใช่ไหมคะว่าไม่ควรให้
ไม่ควรเด็ดขาดเลยครับ กระดูกที่ผ่านการปรุงสุกเนี่ย มันจะเปราะแล้วก็แตกเป็นเศษแหลมๆได้ง่ายมาก
ค่ะ
ลองนึกภาพเศษแหลมๆผู้นั้นไปทิ่มตำหลอดอาหาร กระเพาะหรือลำไส้น้องหมาดูสิครับ มันอันตรายมากนะ
อาจจะบาดข้างในได้
ใช่ครับทำให้เป็นแผล อักเสบ ติดเชื้อ หรือไปอุดตันทางเดินอาหารได้เลย เสี่ยงสำลักติดคออีกต่างหาก
แล้วก็มีเรื่องผลิตภัณฑ์จากนมวัวด้วยใช่ไหมคะ อย่างนมชีส
อ่าใช่ครับ คือหมาส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีเอนไซม์ย่อยแลคโตสในนมวัว หรือมีน้อยมากๆ ให้ไปก็อาจจะท้องเสีย ท้องอืดได้
อ๋อ
ถ้าอยากให้จริง ๆ ควรเลือกเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะจะปลอดภัยกว่าครับ
นอกจากนี้ยังมีลิสต์ยาวเหมือนกันนะคะ ที่เจอในข้อมูลอย่างแอลกอฮอล์นี่ก็แน่นอนว่าห้าม
ครับผม อันตรายมาก
คาเฟอีน อื่นๆ นอกจากช็อกโกแลต อย่างกาแฟชา น้ำอัดลมก็อาการคล้ายๆกัน
ใช่ครับ มีผลต่อหัวใจระบบประสาทเหมือนกัน
ผลไม้ที่มีเมล็ดแข็งๆ เช่นแอปเปิลเชอร์รี่ พลัม พีช พวกนี้เมล็ดมีไซยาไนด์นิด
ครับ ต้องเอาเมล็ดออกก่อน
ๆอะโวคาโดก็มีสารเพอร์ซินทำให้ท้องเสียอาเจียนได้
ถั่วแมคคาเดเมียอีก ทำให้กล้ามเนื้อสั่น มีไข้อ่อนแรง
ครับผม แล้วก็ไข่ดิบ เนื้อดิบ ปลาดิบ พวกนี้ก็เสี่ยงแบคทีเรีย ซาลโมเนลลา อีโคไล
ใช่ครับ เลี่ยงได้ก็เลี่ยงดีกว่า หรือถ้าจะให้ก็ต้องมั่นใจเรื่องความสะอาดมาก
สุดท้ายก็อาหารคนปรุงรสจัดๆ ทั้งเค็มจัด หวานจัด มันจัด อันนี้ก็ไม่ดีต่อสุขภาพระยะยาว เสี่ยงโรคไต โรคอ้วน เบาหวาน
ๆ ถูกต้องเลยครับ ต้องจำไว้เสมอเลยว่า ระบบร่างกายของน้องหมากับเรามันต่างกันมาก ของที่เรากินได้ปกติอาจจะเป็นพิษร้ายแรงสำหรับเขาได้ แม้จะกินไปแค่นิดเดียวก็ตาม
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่อาหารอย่างเดียวนะครับ ของใช้ในบ้านก็ต้องระวัง
อ๋อ ใช่ค่ะ
พวกยาของคน โดยเฉพาะพาราเซตามอลนี่ห้ามเด็ดขาดเลย น้ำยาทำความสะอาดต่างๆ สารเคมี ปุ๋ย ยาฆ่าแมลง ต้องเก็บให้มิดชิด ให้พ้นอุ้งเท้า พ้นจมูกช่างสงสัยของเขาเลยครับ
ฟังดูมีแต่สิ่งที่ต้องระวังเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วถ้าเอ่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาสมมติเราสงสัยว่าน้องหมากินอะไรแปลกๆ ที่เป็นพิษเข้าไป เราควรทำยังไงเป็นอันดับแรกคะ
อย่างแรกสุดเลยนะครับ คือตั้งสติ อันนี้สำคัญมากอย่าเพิ่งตื่นตระหนก
ค่ะ ตั้งสติก่อน
ครับผม แล้วพยายามดูว่าน้องหมากินอะไรเข้าไป กินไปเยอะแค่ไหน ถ้ามีซองมีฉลากหรือมีตัวอย่างของสิ่งที่กินเข้าไปเนี่ย เก็บไว้ให้คุณหมอดูด้วย
เก็บหลักฐาน
ใช่ครับ แล้วรีบติดต่อสัตวแพทย์ หรือพาไปโรงพยาบาลสัตว์ทันที ยิ่งเร็วยิ่งดี โอกาสรอดจะสูงขึ้น
ต้องรีบเลย
สำคัญมากคือ ห้ามพยายามทำให้น้องหมาอาเจียนเองเด็ดขาดนะครับ ถ้าเราไม่แน่ใจหรือคุณหมอยังไม่ได้สั่ง
อ๋อ ห้ามทำให้อ้วกเอง
ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าสงสัยว่ากินสารกัดกร่อน เช่น น้ำยาล้างห้องน้ำ หรือพวกสารที่เป็นน้ำมัน ผงซักฟอก หรือถ้าน้องหมามีอาการชัก อ่อนแรงหรือไม่รู้สึกตัวแล้วเนี่ย การทำให้อาเจียนอาจจะยิ่งอันตราย เพราะเสี่ยงสำลักเข้าปอดได้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วถ้าสารพิษมันเปื้อนตามตัวล่ะคะ
อ๋อ ถ้าเป็นกรณีนั้นให้รีบล้างออกด้วยน้ำสะอาดเยอะๆ กับสบู่อ่อนๆทันทีเลยครับ แต่ก็ต้องระวังอย่าให้เข้าตา จมูกหรือปากเขานะครับ
ค่ะ ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะวันนี้
ครับผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับรายการวันนี้ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ดีๆ ไว้ดูแลน้องหมาที่เรารักกันมากขึ้นนะคะ
ครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องหมาไหนเล่าไว้ด้วยนะครับ
จะได้ไม่พลาดเรื่องหมาๆที่น่ารักและมีสาระแบบนี้อีกค่ะ แล้วเจอกันตอนหน้ากับเรื่องราวของน้องหมาที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในหมาไหนเล่าช่องของคนรักหมาทุกสายพันธุ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ